ร่างกายพิการตั้งแต่กำเนิด ใช้ชีวิตลำบากมาก
เฮ้ย
ก็ต้องอดต้องทน ดิ้นรนชีวิต
ลุงก้อนเนี่ยใช้เท้าไม่ต่างจากพวกเราใช้มือ
ผมคีบธรรมดาผมยังลำบากเลยเอาตรงๆ
เราจะท้าลุงก้อนคีบลูกปิงปองไปไว้ที่ฐานแข่งกับกรรมการ
เอ้ย
ความยากคือลุงจะยกเท้าขึ้นยังไงล่ะครับไม่เป็นไรครับต่อเลยครับลุง
อุ้ย
ครับสวัสดีครับผมชื่อมงคลพันแตงชื่อเล่นชื่อก้อน อายุหกสิบปีอยู่สุพรรณบุรี ตัวผมเองก็ ร่างกายพิการตั้งแต่กำเนิด ใช้ชีวิตลำบากมาก
เฮ้ย
ก็ต้องอดต้องทน ดิ้นรนชีวิต ตอนนี้ใช้ชีวิตคู่กับแฟนสองคน ลูกก็ไม่มีตอนแรกทำท่าจะมีก็แท้งแต่ตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่มีอีกเลยก็อยู่กับแฟนมาสองคนตลอด ตอนนั้นก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป เก็บผักบ้างถากหญ้าบ้าง รับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งบ้าง แล้วแต่เขาจะให้ทำอะไร บางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อย บางวันก็แทบไม่พอจะใช้จ่ายในครอบครัว ตังค์สักบาทแทบจะไม่มีเลยแต่ละวัน
โอ้โห
เมื่อก่อนชีวิตลำบากมาก บ้านก็พัง ฝนตกน้ำก็ท่วมหลังคาก็รั่ว ข้างฝาก็พัง ก็เลยตัดสินใจเขียนจดหมายฎีกาไปหาพ่อหลวง ตอนที่เขียนจดหมายฎีกาไปหาพ่อหลวง ก็ ความคิดความหวัง ก็ มีไม่มากพอได้สักประมาณเจ็ดวัน ทางสำนักพระราชวังมีจดหมายตีกลับมา ผมก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจ ตอนนั้นพระ จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมา ด้วยความตื่นเต้น ที่ไม่นึกไม่ฝันว่า พระองค์ท่านจะเมตตา พอได้ข่าวจากพระองค์ท่าน ผมก็ดีใจ ที่ชีวิตหนึ่ง จะได้อยู่แบบ ไม่ ทุกข์ทรมาน ต่อไปอีก ก็เลยเป็น สภาพบ้านหลังใหม่เกิดขึ้นมา คือตั้งแต่ได้บ้าน พอได้บ้านหลังใหม่ก็เลยเปิดหน้าบ้านเป็นร้านซ่อมรถ
อื้อหือ
ซ่อมจักรยานมอเตอร์ไซค์และเติมลมรถยนต์ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อมงคล พันแตง ชื่อเล่นชื่อก้อนทอง อายุ หกสิบ ปี อยู่สุพรรณบุรีครับ
อ๋อ
ลุงก้อนเอาเก้าอี้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ นั่งยืนได้ครับ
แล้วตอนเด็กๆนี่ ใช้ชีวิตยังไงคะ
ตอนเด็กๆก็พยายาม ใช้เท้าจับช้อนกินข้าวบ้าง ก็ฝึกหัด ใช้เท้าตัวเอง
อืม
เลย ค้นคว้าสิ่งที่เราสามารถทำเองได้ ก็เลยไป ในเมือง บังเอิญไปเจอร้านที่เขาซ่อม มอไซค์ ก็ไปยืนแอบดูเข้า วิธีการเข้าทำยังไงบ้าง ก็เอา จุดตรงนั้น มาฝึกฝน
แล้วจากตรงนั้นนานไหมฮะสำหรับ กว่าจะทำเป็นอาชีพได้อะครับ
ตอนแรกๆก็นานครับ กว่าเราจะสัมผัสกับสิ่งที่เป็นเครื่องมือเครื่องไม้ ปกติทั่วไปก็คนเขาใช้มือทำ
ครับ
อืม
แต่ผม ใช้ความพิเศษ ของตัวเองใช้เท้า
อืม อืม
ก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
อืม
ครับ
ตอน ทำแรกๆนี่มีลูกค้าไหมคะ
ก็ตอนเริ่มไม่ไม่ค่อยมีครับ
อืม
ทีนี้พอต่อๆมาก็สักเริ่มมีมาบ้าง แบบคนที่เข้าแบบไว้ใจมั่นใจเชื่อใจ ว่าเราสามารถทำให้เขาได้ เขาก็เอางานมาให้ทำ แต่บางคนที่เขาไม่เชื่อ เขาก็ไปทำที่อื่น
อืม
ครับ
อืม
ย้อนกลับไป อะไรคือจุดที่ทำให้เราตัดสินใจเขียนจดหมายฎีกาถึงในหลวงอะคะ
ก็ เป็นหนทางสุดท้าย เคยขอความช่วยเหลือจากที่ต่างๆแล้วก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ก็เลยตัดสินใจครั้งสุดท้าย
อืม อืม
ผมอยากรู้ว่าตอนที่เขียน
เออ
เขียนฎีกาในนั้นน่ะ
ว่าอะไร
เขียนว่าอะไรฮะ
เอออยากรู้มากเลย
ก็ผมขออนุญาตที่ใช้คำศัพท์แบบคำบ้านๆ ขอทูลเกล้าถวายองค์พ่อหลวง ผมลำบากมาก ตอนนี้สภาพบ้านผุพัง แทบจะอยู่อาศัยไม่ได้ ผมก็เลยขออนุญาตพระองค์ท่านเขียนด้วยเท้า ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ท่าน
อืม แค่นี้
ท่านช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ
ก็ เอ่อพอเรื่องตีกลับมาเขาก็มีคำสั่งลงมาให้รื้อ โดยที่เขาลงมาทำให้ ผมก็ปลาบปลื้มใจ จนความรู้สึกทุกๆอย่าง โดยที่ไม่นึกไม่คาดฝัน ว่า สภาพอย่างผม จะได้ความเมตตา เป็นบุญวาสนาที่ได้มีบ้านที่สภาพดีๆอยู่เหมือนกับคนอื่นเข้า ทุกวันก็ยังนึกถึงพระองค์ท่านตลอด
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับหลังจากที่เขียนฎีกาแล้วมีการตอบรับมาครับ
พอได้บ้านมาก็ มีสถานที่ เอ่อ เปิดซ่อม แล้วก็มีสถานที่เติมลมรถยนต์ มีผู้ใจดีใจบุญซื้ออุปกรณ์ให้ ปั๊มลม กระตู้เชื่อมแล้วก็เครื่องเจียเหล็ก ชุดหนึ่ง
แล้วคุณลุงอยู่บ้านตอนนี้อยู่ใครบ้างครับ
อ๋ออยู่กับแฟนสองคน
คบกันกี่ปีแล้วครับ
น่าควรจะตกสามสิบได้ครับ
สามสิบปีแล้ว
ครับ
โอ้
อยากอยากรู้ชื่อจังเลย
ครับหรือป้าอ้วน
ป้าอ้วน
ครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าจริงๆแล้วป้าอ้วนก็ก็เห็นว่าเราเป็นแบบนี้ทำไม
ครับ
เคยถามไหมฮะว่าป้าอ้วนทำไมถึงอยู่กับเรามาถึงสามสิบปี
เขาก็ด้วยความ เมตตาสงสารก็อยากจะเข้ามาช่วยเหลือ
โอ
สิ่งที่เราทำไม่ได้
้
โอ้
พูดง่ายๆว่าเข้ามาเป็นมือให้เรา
โอ้น่ารักจังเลย
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ลุงก้อนวันนี้มาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
คืออยากได้ ทุนกู้ชีพสักก้อนหนึ่ง เพื่อไปดูแลป้าอ้วน ไม่รู้วันหน้าจะเกิดอะไร
อืม ครับ
ครับ คือเขาเองก็เป็นโรคร้ายแรง ไปผ่าตัดมา
เป็นโรคอะไรคะ
เป็นมะเร็งเนื้องอกในโครงมดลูก
โอ้โห
ผ่าตัดออกสองครั้งเลย
โอ้
ช่วงนี้ก็ทำงานหนักก็ไม่ค่อยไหว พอทำๆแล้วอาการมันเกิด
ปัจจุบันอาการเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ทุกวันนี้ก็ยังทรงๆอยู่ก็ยังกินยาอยู่ทุกวัน แต่กินยาแพทย์โบราณอยู่
อ่ะ โอเคเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ครับครับ
พร้อมที่จะแสดงความสามารถหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
ลุงก้อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติมารายการของเรานะครับขอบคุณมากครับท่านกรรมการครับลุงก้อนเนี่ยเขาคือช่างเลยแหละช่างในการซ่อมรถ
ครับ
ครับ
จักรยานยนต์เราเห็นภาพไปเมื่อสักครู่ว่าลุงซ่อมบางสิ่งบางอย่างได้แต่ทีมงานเนี่ยเขาถ่ายมาเพิ่มเติมให้ดูว่าทักษะลุงเนี่ยทำอะไรกับรถจักรยานยนต์ได้บ้างลุงครับรบกวนยืนข้างโตนะครับเชิญครับ
ครับ
ทีมงานครับพี่ซุปขอภาพครับ
ช่วงนี้มีลูกค้าเอารถมาจอดทิ้งไว้ให้ให้เช็คสภาพดูว่าเอ่อเครื่องมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ติด
โอ้อย่างนี้น่าสนับสนุนมากเลย
นี่คือตั้งขาตั้งนะ
ครับ
นี่รื้ออุปกรณ์ถูกไหมครับ
ครับครับหรืออุปกรณ์
ลุงกำลังจะทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังจะเช็คหัวเทียน
อ๋อดูหัวเทียน
ครับ
หัวเท้าต้องแข็งแรงมากนะครับ
ครับ สาเหตุที่ว่ามอเตอร์ไซค์ทำไมไม่ติดต้องเช็คหัวเทียนก่อนครับ
เออ เช็คก่อนเลยว่าถ้าไม่ติดใช่หัวเทียนไหมอ่า
ใช่ครับ
หัวเทียนเป็นไงบ้างครับลุง
ครับตอนนี้หัวเทียน มันมีคราบน้ำมันจับอยู่ จะต้องใช้แปรงลวดทำความสะอาด
อ๋อคือเราลองทำความสะอาดดูก่อนว่า
ครับ
ถ้าฝุ่นออกแล้วหายไหมเนาะ
ครับ จะมีคราบน้ำมันเขม่าจับ ที่เขี้ยวหัวเทียนอยู่ ไฟไม่ผ่านนะ เออออกอะมีไฟเกิดแล้ว
นี่เช็คดูก่อนว่าหัวเทียนโอเคไหม
โอ้โห
พอตรวจสอบว่าหัวเทียนใช้ได้นะครับ
ครับ
ลองสตาร์ทอีกทีครับ
โอ
เรียบร้อยแล้ว
้
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เจ๋งว่ะ
คันแรกแก้ไขที่หัวเทียน
ครับ
ทำความสะอาดนะครับ
ครับ
นี่คันที่สองครับ
เช็คเช็คคาบูครับ
คันนี้เช็คคาบูดู
ครับ
โอ้นี่เราเปิดโครงออกก่อนนะครับ อ๋อเราใช้แปรงล้างทำความสะอาดนะครับ
ครับ
ลักษณะอาการเขาเป็นอะไรอะครับ
เครื่องไม่ติดครับน้ำมันไม่ลง
เออแล้วแล้วมันมันเป็นเพราะอะไรครับ
ก็ลมนู่ตัน
อ๋อมันอุดตันนะครับ เราล้างแล้วก็เป่านะครับ
ครับครับ ล้างครับน้ำมันออกตั้ง เอ่อถอดอุปกรณ์ในคาบูออกให้หมด
เออ
เฮ้ย
พอล้างเสร็จแล้วเสร็จก็เอามาประกอบเหมือนเดิม ในช่วงประกอบคาบู
โอ้โฮ
เหมือนมือเลย
งานนี่มันงานเล็กๆงานละเอียดมากอันเนี้ย
เออ งานละเอียดอะ
คือพอทำเสร็จแล้วต้องตรวจสอบว่าที่เราแก้ไขมันจะใช้ได้ไหมนะ
ครับต้องทดลองฮะ
เรียบร้อยครับสตาร์ทติดครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
ถอดแค่ถอดแค่ทั้งคันเลย
เอ่อถ้าอย่างหัวเทียนเมื่อสักครู่ครับอาการแบบนั้นนะถ้าเราทำให้ด้วยวิธีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายกี่บาทครับ
อาการไม่มากเท่าไหร่ก็ประมาณสัก สามสิบ
สามสิบบาท
โอ้โฮ
ครับ
อย่างตัวคาบูครับที่เราทำความสะอาดให้
นั่นก็ประมาณ ใกล้ๆกันครับ
สามสิบบาท
โอ้โห
สามสิบบาทไอ้เงินจากการซ่อมรถเนี่ยเดือนหนึ่ง กลางๆนะครับได้สักกี่บาทครับ
เดือนหนึ่งก็ตกอยู่ไม่ถึงสามพันนี้
ก็วันหนึ่งไม่ถึงร้อย
ครับ
จะได้ประมาณเกือบเกือบ
อืม
สามพัน บวกกับเบี้ยผู้พิการ
เบี้ยผู้พิการได้แปดร้อย
แปดร้อยก็
อืม
ครับ
แสดงว่ารายได้ครัวเรือนเนี่ย สามพันแปดร้อย
ครับ
ท่านผู้การครับเราเห็นแล้วว่า ลุงก้อนเนี่ยใช้เท้าไม่ต่างจากพวกเราใช้มือ อยากรู้ว่าถ้าในวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาลุงกินข้าว กินเส้นกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยลุงทำอย่างไรเพราะว่าต้องใช้ตะเกียบ
เฮ้ย
นั่นน่ะสิ
ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
ถ้าเราเรายังใช้เรายังแม่งหลุดหลุดเลย
มือยังไม่ค่อยถนัดเลย
ถ้าต้องใช้เท้าคีบตะเกียบ
โอ้
แล้วก็จับเส้นขึ้นมาจะเป็นยังไงอะครับ
อ๋อ
เอ่อคุณลุงหมูขอโทษนะครับมันมันถึงปากใช่ไหมครับลองดูว่ามันมัน
ได้ครับ
อ๋อโอเคคือเรามันมีองศาในการดึงขึ้นมาได้
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วลองคีบลูกชิ้นได้ไหมครับ
เอาตรงเราคีบเรายังไม่ถนัดเลย
โอ้
อ่า
โอ้โ
ย
นี่ลูกชิ้นก็ได้ท่านผู้การครับ
ห
ทักษะตรงนี้แหละครับที่ทำให้ทีมงาน Super Hundred ทึ่งว่าเท้าลุงก้อนเนี่ยไม่ต่างจากมือของพวกเรา ดังนั้นเราจะท้าลุงก้อนเล่นเกมแข่งกับกรรมการครับ ทีมงานครับโจทย์มาครับ
ผมคีบธรรมดาผมยังลำบากเลยเอาตรงๆ
เกมนี้สนุกครับ คุณลุงครับรบกวนสักครู่ครับ ลองเดากันว่า เราจะท้าทายอะไรครับโตคิดว่าทำอะไรครับ
คีบลูกปิงปองเอาไปไว้ใช่ไหมครับ
คีบลูกปิงปองไปไว้ที่กล่องครู
เหมือนกันค่ะผัดกันแค่
พี่หอยครับ
ไม่ฮะเอาเท้าคีบฐานเนี่ย แล้วช้อนปิงปองขึ้นมา
ลุงอย่างนี้เขาเรียกว่ายิ้มอ่อนๆถูกไหมครับยิ้มอ่อนลุงบอกว่าทำให้ดูหน่อยเอ่อครูเงาะกับโตถูกแล้วครับท้าคีบลูกปิงปองไปไว้ที่ถาดครับคำถามคือคีบพร้อมกันเนี่ยกรรมการจะต่อให้ลุงก้อนกี่วิ
ครับ ห้าวิ
สิบวิ
พี่หอยต่อห้าวิ
อ่า
กูต่อ
สิบวิค่ะ
โตต่อกี่วิ
สิบวิครับ
สิบวิอ่ะผมกลับกันเลยครับเดี๋ยวจะท้าแข่งกัน แล้วก็ลุงก้อนจะต่อพี่หอยห้าวิต่อครูกับโตคนละสิบวิ
ครับ
<laughs> ให้ทุกแก่ท่าน
ผมว่าคีบฐานดีกว่า
ลุงอยากจะแข่งกับโตหรือแข่งกับพี่หอยก่อน
โต้กับใครครับ
พี่โตเชิญครับ โตด้านในครับ
โอ้โหผมว่าเขาเซียนอยู่
เออ
เอ่อทีมงานครับอุปกรณ์เสริมมาเลยครับ
โอ้ย
รู้อย่างนี้ยี่สิบดีกว่า
เอ่อเดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลูกโป่งแล้วจะอธิบายครับ
โอ้ย
คืออย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าโตเสร็จเร็วกว่าลุงก้อน เรื่องราวก็จบลูกโป่งก็จะแตกคุณลุงลูกโป่งแตกกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะครับแต่ถ้าคุณลุงเสร็จเร็วกว่าโตเนี่ยเวลาจะเริ่มขึ้นนับไปสิบวินาทีถ้าครบสิบโตยังไม่เสร็จ ลูกโป่งจะแตก
ครับ
โอเค ผมอะห่วงนิดหน่อยครับ
ว่า
ผมห่วงพี่ชายผมมากกว่า ห้าวิ
พร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
เฮ้ยหยิบยากอ่ะ
ความยากคือการคีบลูกลูกปิงปองนี่แหละครับ
เอาแล
เอ้ย
้ ว
ลุงก้อนมาแล้วครับ
<laughs> โตสองมือด้วยนะนั่นนะ โค้ง
ลุงก้อนก็ค่อยไปแล้วครับ
ใช้เท้าด้วยเลยโต
ความยากคือลุงจะยกเท้าขึ้นยังไงล่ะครับไม่เป็นไรครับต่อเลยครับลุง
อุ้ย ยืนเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ถอยหลังนะ
เวลาไปครับ
โตสู้
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ขออนุญาตนะครับโต
มันขึ้นมันมีจังหวะที่มันขึ้นมาได้แล้วจริงๆมันมันขึ้นมาได้แล้วเมื่อกี้
ใช่
มันมีจังหวะแบบขึ้นมาได้แล้วแต่มัน
เนี่ยคือเรื่องที่แบบว่าเหลือเชื่อจริงๆว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากแต่ลุงทำซะง่ายเชียวครับสำหรับโตนะครับผู้ชนะคือลุงก้อนครับ
อืม เย้
พี่หอยครับเชิญครับผมอยากเห็นพี่หอยห้าวิครับเชิญครับพี่หอยครับลุงก้อนครับรบกวนตรงนี้ครับ
อุ้ย
ครับครับ
โอ้ ปุชบ
พี่ใช้ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างที่ผมมี
ทุกอย่างที่มีครับพี่
มา
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถาดของใครจะมีลูกปิงปองก่อนกัน นักกีฬา เข้าสู่การแข่งขันครับ ใครจะคีบได้ก่อนครับ
ใช้มือทำไมแล้วเราน่ะ
ลุงก้อนได้แล้วครับ แล้วลุง
ลุงก้อนลุงก้อนอย่าเพิ่งไป
ตะแคงเท้าแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วครับ
ลุงก้อนรอก่อน
ยอด
สองมือสิ
พี่ใช้มือเถอะ ลุงก้อนกำลังจะนำปิงปองไปใส่ถาดของตัวเองครับ เวลาของพี่หอยคือห้าวินะครับจังหวะนี้ นับครับลุงครับมาหาผมครับลุงครับ
โอ้ยเกือบได้แล้วนี่คือช้อนทั้งวิ่งเมื่อกี้นะ ปึ๊บนะ ได้เลย วันนี้ใช้ทุกส่วนของร่างกายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่คอยดูนักกีฬาคนสุดท้ายของเราความหวังของ
วิ
เอ้า
หมู่บ้าน
วิ
โอ้
เรานึกว่าลืมเราไปแล้ว
โอ้
ครูเงาะ
โหทั้งเท้าทั้ง มือวางเลยปึ๊บวางไว้ข้างบนขึ้นเลย
พี่ไม่ต้องสอนหนูหรอก
พร้อมครับมาเล่นให้เด็กๆดูครู
อ่ะ <laughs> กูจะเล่นให้เด็กๆดูนะ ฮ่า
พร้อมนะครับ นัดสุดท้ายครับ พร้อม ไปครับ
อุ้ย
โอ้ มือเลย ไม่มีทาง เฮ้ยได้ครูนั่นแหละ วางไว้ข้างบนดิวางไว้ข้างบนเลย
ลุงก้อนคีบกำลังจะได้แล้วครับ แล้วก็ใช้ข้างเท้าพยุงตัวขึ้นครับ
ลุง
ลุงก้อนเดินหน้าแล้วครับ
หนูไปด้วยนะ
ครูเงาะมาแล้วครับครูเงาะหล่นครับ ลุงก้อนหล่นเหมือนกันครับ
หยุดหยุดหยุด
ไปแล้วครับ
โอ้ยครูเก่งอ่ะ
ครูพ่อเก่งมาก
ครูเก่งอ่ะ
ครูพ่อเก่งมาก ครูพ่อเก่งมาก มาแล้วครับ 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 ลุงก้อน ลุงก้อนเดี๋ยวเวลาไม่ต้องครับ เพราะว่าลุงก้อนหยิบใส่ให้ครูเงาะครับ
โอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะ
ลุงลุงก้อนช่วยช่วยครูเงาะหน่อยครับอีกลูกนึงครับอีกลูกหนึ่ง
ก้อนเมตตาเหรอ
ผมเอาลูกโป่งก่อน ผมเอาลูกโป่งก่อนอ๋อคือ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ๋อคุณลุงก้อนลุงก้อนช่วยหยิบลูกปิงปองให้ครูเงาะนะครับ
อ๋อ
จับเวลาฮะนับถอยหลังฮะ
แล้วก็
กราบขอบพระคุณนะคะลุงก้อนค่ะ
แล้วลุกด้วยนะสุดยอด
แล้วดูจังหวะลุกดูจังหวะลุกนะครับ
ดูนะ
โอ้โหความยืดหยุ่น
โอ้
คือแมตช์นี้คุณลุงเป็นสุภาพบุรุษนะฮะคุณลุง
ครับ
ค่ะ
พิชิตสองโจทย์เลยดังนั้นเนี่ยเวลาก็ไม่จำเป็นต้องเดิน
โอ้
เหรอ
ครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ลูกโป่งก็ไม่แตก
เหรอ
เอ้ยกราบขอบพระคุณนะคะ
ผู้ชนะ ผู้ชนะก็เป็นลุงก้อน แล้วก็รองแชมป์ก็ครูเงาะนะฮะ
ค่ะหนูก็
แมตช์มิตรภาพครับ
หนูก็ไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่นี่นี่คือยาวสุดในหมู่บ้านแล้วครับขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะลุงก้อนขอบคุณนะคะ
บ ทีมงานครับมาครับ ลุ้นลุ้น
อุ้ยใจจะวายหัวใจจะวาย
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ
ท่านผู้ชมครับซุปเปอร์จิ๋วของเรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ปีที่ สามสิบสาม นะครับเราตั้งใจมุ่งมั่นจัด สาม งานใหญ่นะครับเพื่อรวบรวมรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายครับมอบให้กับการกุศลครับเริ่มจากงานแรกของเรานะครับ Super Art Charity ครับงานแสดงศิลปะจากผู้ร่วมรายการ Super Hundred แล้วก็น้องๆจาก Super Ten ครับซึ่งจะมีการเปิดประมูลเพื่อการกุศลครับงานต่อมาก็คืองาน Super Ten ครับนะครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเด็กๆ Super Ten และคณะกรรมการรวมถึงศิลปินดารามากมายรับรองว่าสนุกแน่นอนครับและปิดท้ายด้วย Super Ten Run ครับงานวิ่งการกุศลที่ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกได้ทั้งครอบครัวรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายครับเรามอบให้กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศองค์กรที่สนับสนุนเด็กดีที่มีความสามารถแต่ขาดแคลนโอกาสให้ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ Super Ten Super จิ๋วและ Facebook ของ Super Hundred ครับ